เมื่อเข้ามาอยู่ในราชการเนี่ยนะครับก็พบว่า ระบบที่สร้างมาเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่เป็นผู้มีอำนาจในการที่จะตัดสินใจเลือกไม่เลือกอะไรต่างๆนะครับเพื่อแลกกับผลประโยชน์ เรื่องของซื้อสื่อเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยสื่อเนี่ย งบมหาศาลนะครับงบประชาสัมพันธ์เนี่ยหลายสิบล้านหลายร้อยล้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีพวกประเภทที่ หักหัวคิวกันหน้าด้านๆเลยนะครับ สื่อมวลชนเองก็ต้องเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญในการที่จะจุดประเด็นจุดกระแสคอยตรวจสอบนะคนที่ไม่ดีเพื่อให้ประชาชนรู้นะ เขาเรียกเป็นหมาเฝ้าบ้านนะ ก็ต้องคอยเฝ้าแล้วก็คอยเห่าเมื่อเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับ